สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ของช่องพี่นิดนิตยากรโสภานะคะ เพื่อรับความรู้สาระดีๆนะคะ มีแต่สิ่งดีๆที่จะให้กับทุกคนในช่อง YouTube นี้นะคะ มานะคะ รู้เกี่ยวกับพระพิฆเนศกันนะคะ เหตุใดพระพิฆเนศมีงาข้างเดียวนะคะ มีหลายตำนานที่เล่าขานถึงการมีงาเพียงข้างเดียวของพระพิฆเนศซึ่งมีความแตกต่างกันไปหลายตำนาน แต่ตำนานที่ดูได้จะได้รับการยอมรับมากที่สุดก็คือตำนานเรื่องของปรศุราม เป็นผู้ตัดงาของพระพิฆเนศซึ่งเป็นปางหนึ่งในร่างอวตารของพระนารายณ์ปางที่หก องค์ปรศุรามมีความประสงค์จะเข้าเฝ้าพระศิวะ แต่พระคเนศที่ทำหน้าที่เป็นนายทหารหน้าห้องไม่ยอมให้เข้าเฝ้า เนื่องจากขณะนั้นพระศิวะยังบรรทมอยู่จึงให้ใครเข้าเฝ้าไม่ได้ แต่ปรศุรามจึงดันจะเข้าเฝ้าให้จึงต้องสู้กัน ปรศุรามไม่สามารถสู้กับพระคเนศได้เลย จึงใช้ขวานที่พระศิวะประทานให้ เข้าใส่พระพิฆเนศแล้วว่าเป็นขวานพระบิดาจึงไม่กล้าทำอะไรรุนแรง ใช้เพียงงารับขวานไว้จึงทำให้งาหักลง โดยเชื่อว่างาที่ใช้รับเป็นงาด้านขวา ทำให้รูปปั้นของพระพิฆเนศนิยมทำงาด้านขวาหักเอาไว้ เพื่อทำให้ด้านซ้ายเหลือเป็นงาเพียงข้างเดียว สอง การมีหนูเป็นพาหนะ มีที่มาอย่างไร ตำนานเรื่องการมีหนูเป็นพาหนะและบริวารนั้นมีตำนานเล่าว่าพระอสูรร้ายตนหนึ่งชื่อว่าคสมุขาสูรมีลักษณะคือ มีหน้าตาเป็นช้าง มีฤทธิ์มากเป็นอมตะ สร้างความเดือดร้อนไปทั้งสามโลก คือโลกสวรรค์มนุษย์และบาดาล เรื่องนี้ทำให้พระศิวะต้องมีเทวองค์การให้พระพิฆเนศลงมาปราบพระอสูรมุขาสูรทั้งสองต่อสู้กันอยู่นาน ซึ่งพระคเนศนั้นมีฤทธิ์มากกว่าเก่งกว่ามาก และสามารถสาปให้อสูรตนนี้กลายเป็นหนูได้สำเร็จ จึงนำเอามาเป็นพาหนะ จนได้รับการขนานนามว่าอาคูรสผู้ทรงหนูเป็นพาหนะ สาม เหตุที่มีสายรัดท้องเป็นงูเห่า ตำนานนี้สืบเนื่องมาจากตอนที่พระคเนศกลับมาจากงานบวงสรวงของเหล่าเทพ และได้เสวยข้าวต้มมากเกินไปจนพุงป่อง ระหว่างการทรงหนูอยู่เพื่อกลับที่ประทับ บังเอิญมีงูเห่าตัวหนึ่งเลื้อยมาตัดหน้าพาหนะของพระพิฆเนศ จนทำให้พระพิฆเนศเสียหลักตกลงมาจากหลังหนูจนท้องแตก ข้าวต้มไหลมากองกับพื้น <laughs> ทำให้พระคเนศโกรธมาก สังหารงูตัวนั้นตายและเอามารัดข้าวต้มที่กินนั้นจับยัดเข้าไปในท้องเหมือนเดิม แล้วเอางูต่างสายรัดมารัดท้องไว้ เหตุการณ์ในครั้งนั้น พระจันทร์ซึ่งลอยอยู่กลางฟ้า เห็นเขาโดยบังเอิญ เหตุการณ์ในครั้งนั้น พระจันทร์ซึ่งลอยอยู่กลางฟ้าเห็นเข้าโดยบังเอิญก็หัวเราะขบขันในการกระทำของพระพิฆเนศ แต่ยิ่งกลายเป็นทำให้พระพิฆเนศโกรธและความละอาย จึงใช้งาขว้างใส่พระจันทร์ ทำให้งาข้างหนึ่งไปติดอยู่ที่ดวงจันทร์ จนรัศมีมืดดับหายไป เป็นตำนานการเกิดข้างขึ้นข้างแรมในคติความเชื่อของพราหมณ์ แต่ด้วยเหตุนี้ทำให้มีความเชื่อกันอีกว่า พระจันทร์กลายเป็นที่รังเกียจของพระพิฆเนศ หากวันใดที่ประกอบพิธีของพระพิฆเนศอยู่ห้ามมองพระจันทร์ หากใครมองพระจันทร์ที่เป็นคู่อริของพระพิฆเนศเชื่อว่าจะถูกพระพิฆเนศสาปเอาให้กลายเป็นคนที่น่ารังเกียจของสังคม